ผมโตโต้นะครับเมื่อสักครู่ได้รับการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการชี้แจงจากรองผู้บังคับบัญชาของนครบาลหนึ่งที่อัศวินสายสืบได้แจ้งว่าขณะนี้ ผบชนหรือผู้บัญชาการนครบาล นะครับได้ส่งตัวแทนไม่ทราบว่าจะเป็นยศตำแหน่งใด จะทำการขอโทษพี่น้องประชาชนที่ได้ การขอโทษพี่น้องประชาชนผ่านเครื่องขยายเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากนั้นเขาจะเปิดแนวพี่น้องครับเขาจะเปิดแนวลวดหนามหรืออุเทนที่บริเวณรถเมล์ประจำทางที่ขวางทางเราไว้ เมื่อนั้นหลังจากเขาเปิดหีบเพลงแล้วเขาจะให้เราเอาตู้ไปรษณีย์ที่เราทำขึ้นถือกษัตริย์จุฬาลงกรณ์ ไปวางไปวางอยู่บริเวณใกล้เคียงกับวัดพระแก้วหรือพระบรมมหาราชวัง หลังจากนั้นเราจะให้พี่น้องประชาชนทยอยไปยื่นจดหมายให้ใกล้ชิดกับพระบรมมหาราชวังพี่น้องยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
พี่น้อง
ไม่ยอม
เราได้ไปถึงที่สุดแล้ววันนี้ประชาชนประชาชนคนเดินดินกำลังโน้มฟ้าลงมาตลอดดินครับพี่น้องครับ เรากำลังโน้มฟ้าลงมาตลอดดิน
โน้มฟ้าลงมา
ได้ยินว่า